แล้วก็ต้มใบเอ้ยต้มลูกแปะก๊วยนะคะ ซื้อมาเขาก็ต้มแล้วแหละ แต่ป้าฟิตไว้เลยเอามาลงต้มไปก่อน แล้วก็พอเดือดปุ๊บ เห็ดลงลวกนิดนึง ก็เส้นแก้วค่ะ ลงปุ๊บเอาขึ้นเลยไม่ต้องนาน แป๊บเดียว ปิดแก๊สแล้วก็เทออกเลย จ้าก็เตรียมของครบแล้วนะ เรามาหั่นแอปเปิลกัน เออลืมบอกก่อนหั่นไปแล้ว อันนี้คือแอปเปิลนะคะป้าแตงจะปอกเปลือกนะ ไม่ค่อยมั่นใจว่ามันจะรอดจากการแว็กเปลือกไง ก็ปอกเปลือกอะค่ะ แอปเปิลแดงก็ได้ แอปเปิลเขียวก็ได้ ใครจะใช้ตามชอบ อันนี้ป้าแตงกันหวานมั่ง อันนี้คือปอก แล้วก็แช่น้ำมะนาวไว้ค่ะ เห็นไหม มันจะไม่ดำ ป้าแตงลองแล้ว ระหว่างน้ำเกลือกับน้ำมะนาวอันไหนดีสุด น้ำมะนาวค่ะ ลองนะ เรามาหั่นกันต่อ หั่นเป็นเต๋าๆเลย เวลายำจะได้ไม่เละ ทำก็จะคล้ายๆตำนั่นแหละ คล้ายๆตำ ไว้ขอบก่อน จะบุบๆนะพริกกระเทียมตามพร้อมกันแค่บุบๆให้มันแตก ได้แล้วนะ ก็ปรุงค่ะ ไม่ได้ละลายน้ำตาลไว้ใส่นี้เลย ออกแนวแนวว่าเปรี้ยวหวานค่ะ แล้วก็เค็มปลาร้าเทมเป้ของป้าแตงนี่เอง แต่ว่าปลาร้าก็ทำสามรสไว้หน่อยๆนะ ไม่ได้ว่าจะเข้มข้นมาก ใส่ไปค่ะ นี่นะ ปลาร้าเทมเป้ ป้าแตงทำไว้เอง ถ้าอยากรู้วิธีทำเดี๋ยวจะ นำมาลงให้ เพราะว่าลงไปหลายวันแล้วอยู่ใน เฟซบุ๊ก นะคะ อุ้ย ติด น้องติด จ้า สองหมดก่อน และตามด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ อันนี้ป้าแตงกันเสาะท้องนะคะ แช่เสร็จแล้ว นำเม็ดออก นำเนื้อออกนะ แล้วก็ไปเคี่ยวตั้งไฟให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งนะ แล้วนำมาเก็บไว้ใช้ได้เลย นะจ๊ะ ไม่เสาะท้อง ทำทานเองก็ เน้นสะอาด เด็กๆทานด้วยที่บ้าน เดี๋ยวเรามาชิมกันได้หรือยัง มาปรุงกัน เทลงไปเลย ทำเยอะค่ะ เลยต้องมาเทอย่างนี้ กะว่า กินเอาอิ่มอะบ้านเนี้ย เนาะ เห็นไหมล่ะ เนี่ย เยอะไหมล่ะ <laughs> ไม่มีคำว่าน้อยบ้านเนี้ย บอกน้อยๆทำไม่เป็น นี่นะคะ แล้วก็ของโปรดนี่ของโปรดไปทั้งนั้นเลยเส้นแก้วเห็ดหูหนูขาว สายบัว งานนี้ไม่มีเกลือเลย อืมคลุกเบาๆพอยำ ไม่ต้องไปรุนแรงกับเขามาก ใส่บัวยังไงเดี๋ยวเขาก็ดูดน้ำอยู่แหละเนี่ย ใส่ไปเลย แล้วก็ แอปเปิ้ลหน่อยนึง ไม่หน่อยหรอกลงไปเลยเดี๋ยวค่อยโรย แล้วก็พริกทอดค่ะอันนี้เพิ่มเติมใส่ไปครึ่งนึงแล้วค่อยโรยอีกรอบใส่ไปหน่อยใครอยากเคี้ยวก็เคี้ยวค่ะเพิ่มความเผ็ด ลงไป แล้วก็ ใส่จานจ้ะ มาโรยค่ะ โรยของชอบเหมือนกันถั่วค่ะ หนักมือไปหน่อยนะ โอ้ โอ้ยใครชอบมากชอบน้อยก็โรยอันนะคะ ก็โรยอีกทีค่ะ ชู ลงไป ขาดไม่ได้สีได้มี